คุณโจสวัสดีครับป้าป้าบีอยากทราบ sound กีตาร์ Clapton ครับซึ่งเคยได้ยินว่าเป็น blues คนขาวไม่ไม่เข้าถึง original จริงหรือเปล่าไม่เชิงนะมัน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 เป็นสไตล์เขาอ่ะผมก็ พูดพูดยากนะคือเอาเข้าจริงๆถ้าเกิดเราพูดในคือผมเข้าใจนะใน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 มุมที่แบบว่าบลูคนขาวสู้คนดำไม่ได้ไม่ถึง original อะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าเอ่อ ผมมองว่า จริงๆอ่ะถ้าเกิดมีอิงอิงประวัติหน่อยคืออ่า ในสมัยก่อนคนดำเนี่ยตอนที่ที่ อ่าที่คนดำยัง ยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรวะยังโดนเหยียดจัดๆอ่ะเออเหยียดจัดๆอ่ะ มันก็จะ เวลาทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีที่ให้ให้เผยแพร่เออก็จะโดนแบนนะพูดง่ายๆ ใช่ไหมโดนแบน ก็จะต้องแบบโดนคนขาวขโมยไปอะไรเงี้ยนะอย่าง อย่างมีหลายคนที่ ชอบขโมยเพลงคนดำไปโดยเฉพาะเอลวิสเพสลีย์เนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละ ใช่ไหมก็เอาเพลงเขาไปร้องมาแล้วคนคนดำมันก็ไม่มีไม่มีที่ใช่ไหมไม่มีที่ปล่อย อ่าค่ายเพลงเอ้ยเขาเรียกว่าคลื่นวิทยุหรืออะไรพวกนี้ก็ต้องแบบแอบลักลอบอะไรเงี้ย feel อย่างนั้นน่ะ จนอ่าพวกพวกคนอังกฤษเนี่ยแหละเขาอ่าเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยด้วยความที่ เอ่อ ผมเดาเอานะด้วยความที่แบบว่า คืออเมริกาใช่ไหมกับประเทศมหาอำนาจต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบอเมริกามันก็แบบถือว่ามันเป็นก็แย่งกันเป็นมหาอำนาจอะไรเงี้ยใช่ไหม ก็แย่งกันเคลมอ่ะแย่งแย่งกันเคลมอ่ะแย่งแย่งกันเคลม เคลม art หรือว่าเคลมเพลงเคลมต่างๆอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ อ่าพอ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 จุดอ่อนของอเมริกันเนี่ยคือถือว่าคุณเป็นคุณบอกว่าคุณเป็นแบบ ดินแดนที่แบบเสรีภาพเลยใช่ไหมแต่กลายว่าแบบคุณเหยียบคนดำอะไรเงี้ย แล้วพวกเพลงพวกนี้มันก็เกิดมาจาก คนดำที่เพลงพวกเพลง blues เพลงพวกนี้ที่มันมาจากคนดำมันก็โดนแบบว่าโดนโดนโดนห้ามเผยแพร่เงี้ยโดนขโมยโดนห้ามเผยแพร่ใช่ไหม มันก็ เอ่อ มันก็จับตรงเนี้ยมาว่าแบบเฮ้ยเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็พอคนดำเนี่ยก็จะได้ออกไปทัวร์คอนเสิร์ตไปอะไรพวกนี้ก็จะได้ก็จะได้ไปทัวร์ตามยุโรปอย่างเดียวโดยเฉพาะที่อังกฤษเงี้ย เป็นก็เป็นจุดเริ่มต้นอย่างอย่าง Clapton เนี่ยเขาก็ถามว่า ถามว่า blues original แม้กระทั่งอ่าบีบีคิงเนี่ยเขายังบอกเลยว่า blues เนี่ย โด่งดังหรือเป็นที่รู้จักได้ก็เพราะว่า อังกฤษคนอังกฤษเนี่ยแหละหรือว่า Clapton เนี่ยแหละไม่จะเป็นพวกโรลลิงสโตนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยฉะนั้นผมมองว่า มันก็มันเป็นมันเป็นแขนงที่แตกไปแล้วนะ ผมว่ามันจะถึงไม่ถึงนี่มันผมว่ามันคนละแบบกันละ ลักษณะนั้น แล้วมันก็ มันก็ต้องดูว่ามันมันอะไรแต่ว่าจริงๆดนตรีมันก็คือของทุกคนนะนะผมไม่ได้ไปแบ่งแยกว่าแบบเฮ้ยเรื่องของใครของใครแท้ของใครเทียมอะไรเงี้ย แต่แค่ว่าประมาณนี้แม้กระทั่ง original เขาก็ยังบอกว่าเออเพราะว่าเนี่ยแหละเพราะคนอังกฤษเนี่ยแหละหรือว่า Clapton เนี่ยแหละที่ทำให้ blues มัน เป็นที่ยอมรับได้ ใช่ไหมผมเมื่อก่อนอย่างอย่างจิมมี่เฮนดริกก็ยังต้องไปดังที่อังกฤษเนี่ย บ้านตัวเองไม่ได้เล่นอะไรเงี้ย ก็เป็นลักษณะนั้น ตอนหลังก็เมกันสังเกตว่าแม่งเคลมตลอด เอาเอา ศิลปิน blues เอาอะไรแบบว่าเคลมว่ากีตาร์นี่คือของมันอะไรเงี้ย เอาไปเล่น เอาไปเล่นพวกแบบว่า เอาไปเล่นพวกแบบเปิดไอ้ที่ไอ้เล่นนี่เนี่ย ไอ้ อ่าพวก เล่นเพลงชาติอ่ะที่เป็นกีตาร์โซโล่อะไรเงี้ยอ่าที่อเมริกันอะไรเงี้ยก็จะเคลมว่าเฮ้ยนี่นะคืออเมริกันนะคือวัฒนธรรมของอเมริกันนะอะไรเงี้ย ลักษณะนั้น
รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วย donate ตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็นทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ